โย่สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแปลกนิดนึง เราเริ่มที่หูข้างขวาเลยนะครับ หูข้างขวานี่คุณลูกค้านี่ เอาเล็บพึ่งไปแกะเกาเมื่อวานวัน 2-3 วันก่อนนะครับ แล้วผลปรากฏว่าก็เกิดอาการหูอื้อแล้วก็ มันแบบ ค้างๆคาๆอยู่ในหู ผมดูแล้วนี่ก็คือ มันมีขี้หูแกจริงๆอ่ะแกใช้เล็บอ่ะ เล็บอ่ะไอ้หนุ่มกกทงใช้เล็บ และโดยปกติขี้หูแก เป็นขี้หูแฉะแต่วันเนี้ย ดันเป็นขี้หูแข็งได้ไงก็ไม่รู้ และไอ้ตรงขี้หูแข็งเนี่ยที่ ตรงเนี้ยที่ น้องจะรู้สึกเลยว่า มันแน่นๆแล้วก็ ตรงเนี้ยที่มีอาการบวมแดงเจ็บใช่ไหม
นิดหนึ่ง
ใช่ไหมนั่นแหละ เนี่ยตอนนี้เข้าใจก็ว่าอาการบวมแดงยัง ทุกทีเราขูดมันจะไม่เป็นไรเลยถูกไหม เพราะตอนนั้น มันขี้หูแฉะแล้วมันไม่มีอาการบวมแดง แล้วตอนนี้บวมแดงไม่ใช่เฉพาะแต่จุดนี้นะ คือตอนที่น้องเอาเล็บนิ้วก้อยไปคว้านน่ะทั้งชุดเลยครับ <laughs> ตอนนี้ผมก็แค่ แซะและหามุมคีบออกมา โอ้ตายแล้วลืมทำเสียงสอง ตอนนี้เราก็จะทำเสียงสองไปนะเบาๆ ผมค่อยๆขยับได้ไหม ขยับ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  โอ้ยขอให้ออกทีเดียว อยากให้ออกทีเดียวอ๋อ ให้ออกแค่ครึ่งเดียวเองครับ ออกไม่หมดออกไม่หมด งั้นเราก็ต้องดึงอีกครั้งหนึ่ง ดึงอย่างเงี้ยครับ อ๋อฉีกไปอีกครึ่งหนึ่ง ฉีกทีละครึ่ง มันไม่ฉีกเต็มเต็มอ่ะมันไม่ฉีกเต็มเต็มอ่ะ โอเคโอเคช้าช้า ช้าช้า เราก็ต้องขออนุญาตใหม่อีกรอบหนึ่ง ค่อยๆแซะครับนี่เราแซะ ได้ไหม ได้ไหมเนี่ย ผมค่อยๆแซะแม่อีแมลงวันตัวเช้าเนี่ย ผมหาเขาไม่เจอตัวเล็กเนี่ย คือเวลาผมนอนนะเขามากวนผมอะ แล้วพอผมตื่นขึ้นมาแล้วผมตามหาว่าเขาอยู่ไหนผมจะตบเขา เขาไม่มาแต่ตอนนี้เขามาตอนแคะหูเนี่ย เนี่ยออกมาแล้ว ก็มันเดี๋ยวนะมัน ไอตอนดึงๆมันก็จะหน่วงหน่วงนิดๆนะครับเพราะว่าหูมันอักเสบอยู่ ก็พยายามจะเบามือ แต่แซะมันยังไงมันก็ต้องโดนเนื้อนิดนึง คือถ้าเนื้อปกติมันก็ไม่เป็นไรอะครับ นี่เนื้อไม่ปกติอะครับ โอ้ยดึงออกมามันก็ยังเจ็บ ปลายไปโดนนิดนึง ออกขนด้วย ดีนะครับที่ว่าไม่มีเลือดแห้งไม่มีรอยแผล มาตอนนี้เราจะดูว่าตรงโคนนี่มี อะไรไหมตรงนี้ บวมไหมโอ้ตรงนี้ก็มีรอยอักเสบนิดนึง เจ็บไหมเนี่ยไม่เจ็บนะ ไม่เจ็บต่อไปต่อ ก็มันเป็นรอยเล็บที่เขาจิกลงไปแล้วก็ควบแน่นบริเวณนี้ เนี่ยครับ ทุกทีเนี่ยไอ้หนุ่ม ทุ่งพญาหมีเนี่ยนะครับ มันจะเป็นขี้หูแฉะๆแต่วันนี้เป็นขี้หูแห้งขี้หูแผ่น ซึ่งไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรแต่ที่แน่ๆไอ้รอยบวมแดงเนี่ยเกิดจาก นี่ล้วนๆเลยครับตัวนิ้วก้อยเล็บนิ้วก้อย ตอนนี้ผมจะพยายามจะคีบตรงนี้ออกอีกรอบหนึ่งนะ มุมกล้องอาจบังนิดนึงต้องขอโทษด้วย ออกสิ ทำไมไม่ออกอ่ะ ขาดตอนเรียบร้อยครับ เพราะน้องไม่ยอมออกมาครับ น้องไปอยู่ด้านในหมดแล้วครับ อันนี้ต้องเอาอันบางๆแซะก่อน ค่อยๆแซะมา เพราะว่ามันใกล้แก้วหูแล้ว ช้าๆช้าๆ โอ้ย แน่นมากเลย โย่ขาด ออกโอ้ย ลั่นหูเลยครับเรียบร้อยจบ นี่ไง ก็เดี๋ยวจะรู้ว่ามันมีเหลืออีกหน่อยไหม อ๋อยังมีเหลืออีกนิดเดียวครับ แค่นิดเดียว เดี๋ยวนะ ขอไฟขอทาง ถึงขอบแก้วหูไหม ถึงไหม เอาแล้ว ไม่ใช่นิดเดียวเว้ยอันเบลิ่มเลย แต่ปัญหาคือแซะได้แล้ว มีมุมคีบไหมเนี่ย ดันพับเข้าไปในหูครับเดี๋ยวขอมีมุมคีบอยู่นิดนึง ถ้าโชคดีขอให้มัน อย่าเพิ่งงอนะ โชคดีก็จะออกมาหมดเลยครับ ดูเหมือนโชคไม่ดีซะละ โอเคโอเค โล่งครับ นี่แหละครับที่ไปติดอยู่ขอบแก้วหู ติดอยู่ขอบแก้วหูตั้งนานเดี๋ยวให้เจ้าของก็ดูแต่ตอนนี้เจ้าของรู้แล้วว่ามันโล่งโซ่ อ่ะดู
โอ้โห
ไอตอนที่เจ็บน่าจะเป็นตรงเนี้ยแหละ
ครับ
ไม่สิไอตรงเนี้ยที่ทำให้คันไอตรงที่เจ็บเนี่ยด้านนอก แต่ตอนที่เจ็บเนี่ยก็คือตัวแซะเนี่ยไปโดนผนังหูที่บวมแดงแล้วพอมันงัดออกใช่ไหม โดนทั้งเนื้อแล้วก็ไอ้นั่นก็จะแยกออกขี้หูจะแยกออกจากผนังมันก็เจ็บ ตอนนี้เหลือเศษอยู่นิดๆนะครับ ตรงที่เป็นรอยบวมแดงมันจะเป็นเหมือนคุยๆขาวๆผมจะไม่ไปเขี่ยแล้วนะเพราะว่ามันบวมละผมจะ ล้างแล้วก็ เอาน้ำยาล้างละลายขี้หูเข้าไป แล้วเดี๋ยว จะใช้สำลีกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะใช้สำลีกันนะ สำลีเราก็จะทำอันเล็กๆบางๆเอาไปปั่นให้ขี้หูละลาย ละลายละลาย เมื่อวานใครนั่งดูบอล ACL ระหว่างบุรีรัมย์ไปเยือนเจ้อเจียงแล้วเจ้อเจียงชนะบุรีรัมย์ 3-2 จริงๆบุรีรัมย์เมื่อวานชนะนี่ก็ โอกาสเข้ารอบสูงเลยแต่ก็ยังเหลือโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่ามี4ทีม ต้องเตะกัน6ครั้งถ้าครั้งหน้า บุรีรัมย์ชนะก็ต้องแช่งให้2ทีมนั้นนี่ แพ้ทั้งคู่ทีมที่นำและบุรีรัมย์ก็ยังจะมีโอกาสเข้ารอบอยู่นะครับ ดู ปัญหาที่เห็นก็คือหลังเกมเนี่ยแหละครับ ที่ตีกันเละเลย ตรงนี้ก็ นี่เห็นไหมขี้หูที่เป็นผงๆนิดๆอ่ะมันก็จะติดอยู่ตามนี่เห็นไหม เดี๋ยวเราก็เคาะเคาะเคาะมัน ได้ยินเสียงเคาะนะครับแล้วเราก็จะเอาเข้าไปในหูอีกอ๋อใช่ผมลืมเขียนชื่อ มีคนบอกให้เขียนชื่อติดไว้ที่นิ้วนี่เลย พอเขียนชื่อติดไว้ที่นิ้วใครก็ดูดเอาคลิปไปไม่ได้ ว่าผม เดี๋ยวต่อไปผมต้อง เขียนชื่อแล้วเอาสติกเกอร์มาแปะดีกว่าใช่ ไม่ทันคิดเลยอ่ะ ฉุกละหุกฉุกละหุกเพราะคุณลูกค้ามา เดี๋ยวดูเดี๋ยวลองเอาลายมือเขียนเป็นไงมั่งไม่รู้เดี๋ยวไปข้างนู้นเดี๋ยวเราเขียน เอ๊ะหรือเราเขียนข้างนี้มันจะได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวลองดูแป๊บหนึ่งนะ หาปากกาก่อน เราเจอปากกาแล้ว แล้วเราจะเขียนตรงนี้นะ มันจะเข้าแก๊ปกันไหมเนี่ย ไม่อ่ะมันไม่ติดอ่ะ ซาร่านุสลา นั่นสิเนอะผมลืมคิดไปว่าถ้าไปทำงี้เสร็จแล้วนิ้วชี้ผมก็จะใช้พันนู้นพันนี้ไม่ได้เลยเนาะ <laughs> เห็นไหมพอเขียนแล้วปุ๊บนิ้วชี้เนี่ยผมต้องเปลี่ยนมาเป็นใช้นิ้วกลางแทนอ่ะ แต่มีคำว่านุสลาติดละ เขียนว่าอะไรช่องนุสราอยู่ยืนยงใช่ไหมเอ๊ะถ้าอย่างนี้ผมก็ให้เมียพิมพ์เป็นตัวหนังสือแล้วก็ตัดเป็นแผ่นๆแล้วผมก็เอาสกอตเทปมาแปะไม่ง่ายกว่าแล้วเนี่ย แต่นิ้วชี้มันจะใช้จับนู่นจับนี่ได้ไหม มันก็แค่จับสำลีพันอะ เพราะว่าตอนที่จะใช้จริงๆก็จะใช้งานอย่างเงี้ยโดยปกตินะจะใช้งานนิ้วโป้งนิ้วชี้อย่างงี้ใช่ไหมแต่พอเขียนนี้ก็มาเปลี่ยนเป็นนิ้วกลาง มันก็ได้อีกรอบหนึ่งนะแต่ว่ามันงอกแงกยังไงก็ไม่รู้อ่ะ เอามา ไม่ถนัดอีก ก็ตอนนี้คุณลูกค้าก็โล่งสบายหูไปแล้ว ไอ้ตรงที่คันๆเนี่ยโอ้เดี๋ยวจะนำเน้นเบาๆตรงนี้โดนเจ็บไหม
ไม่
ไม่นะโอ้ไม่ก็ดีละ ตรงนี้โดนเจ็บไหม
ไม่ครับ
โอเค เราจะนวดเบาๆบริเวณตรงนี้นะครับให้เขาหายคัน เพราะตรงนี้มันมีขี้หูอ่อนๆหลุดออกมาแล้วครับ ใช่มันหลุดออกมาแล้ว พอเราสังเกตได้เลยจากว่าตัวสำลีเนี่ย มันจากสีขาวๆเป็นสีเหลืองเลยนะครับ แล้วก็ดีมากเลยนี่ตรงนี้นะดูนะ ตอนนี้สบายแล้ว แก้วหูก็โล่งด้านในก็โล่ง ก็ว่าทำไมตอนแรกดึงแล้วขาดตอน2 รอบ3 รอบ เป็นเพราะว่าเขาไปติดแน่นข้างในแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะสาเหตุที่ติดแน่นแน่นได้ยังไงกัน ป่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างนู้นว่าข้างนู้นจะเป็นขี้หูแฉะ หรือว่าเป็นแผ่นแบบข้างนี้แต่ปกติเนี่ยมันเป็นแฉะนะครับ โย่เราก็มาข้างซ้ายกัน ข้างซ้ายเราวนเวียนนิดเดียวนะข้างนี้เป็นขี้หูแฉะตรงนี้นี่ ตรงนี้เราแค่เบาๆ ก็มีร่องรอยคว้านเหมือนข้างนู้นนะครับแต่ว่า ไม่ได้มีขี้หูแผ่น นั่นสิ มันจะเกิดจากอะไรอาหารการกิน หรือว่าการทำงานการนอนแต่จริงๆเกิดจากพฤติกรรมประจำวันเราเนี่ยแหละครับ กินเหมือนเดิมไหมนอนเหมือนเดิมไหม ภาวะของความเครียดในการทำงาน นอนไม่หลับพักผ่อนน้อย คิดวนเวียนไปมาอะไรอย่างเงี้ย เป็นได้หมดเลยนะครับ การตั้งใจในการทำงานเป็นเรื่องดีนะครับ แต่เวลาตั้งใจทำงานกับมีสมาธิอยู่กับงานนี่คนละเรื่องนะครับ คนที่มีใจจดจ่อมีสมาธิอยู่กับงานนะครับ เขาเนี่ย จะทำงานด้วยความสุขและสงบแล้วก็มันเป็นไปโดยแบบสบายสบาย แต่คนที่ตั้งใจทำงานแต่มีกับมีภาวะเครียดนี่เกิดจากว่า ผมบอกได้คำเดียวก็คือว่าสมาธิจิตใจเขาไม่ได้จดจ่อกับงานนะครับ เพราะว่าในขณะที่เราอุตส่าห์ตั้งใจเนี่ย มันก็ยังจิตใจมันก็ขวนเขวไปทางนู้นทีเขวไปทางนี้ที กลัวงานไม่เสร็จกลัวงานไม่จบกลัวนู่นกลัวนี่ทั้งที่เรายังทำงานอยู่นะครับ และงานยังไม่ไปถึงไหนแต่เรากลับคิดไปล่วงหน้าแล้วเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย มันเป็นตัวบั่นทอนแล้วก็ ทำให้จิตใจเราฟุ้งซ่านและสมาธิมันไม่ได้เป็นหนึ่งเดียว ซึ่งตรงเนี้ย จะก็เรียกว่ามันไม่ได้มีสมาธิ ไม่ได้มีสติจิตใจไม่ได้จดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เราทำอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นผลเสียกันได้ อันนี้เราว่าด้วยพฤติกรรมของการใช้ชีวิตประจำวันแต่ละคนนะครับ ที่เราเจ็บป่วยโดยที่ไม่รู้สาเหตุเจ็บป่วยโดยที่เราเองก็ไม่รู้ตัว บางทีเราไม่รู้ตัวหรอกว่าเราเครียด บางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราสับสนวนไปเวียนมา ไอ้ความคิดรู้สึกเล็กๆน้อยๆแบบหงุดหงิดหงุดหงิดพวกเนี้ย ทางพระเนี่ยเขาเรียกว่าความทุกข์ทั้งหมดเลยนะครับเราบอกเฮ้ยเขาไม่ได้ทุกข์นะแค่คิดวนไปวนมาคิดกังวลกังวลนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แบบ ถ้าไอ้ความทุกข์เนี่ยมันเทียบเป็นปริมาณหรือความใหญ่ของแต่ละคนเนี่ยมันก็เหมือนกันนะครับ มันเป็นความรู้สึกที่ ไม่มีใครชอบอะครับนึกออกไหมครับ เป็นความรู้สึกที่อยากผลักออก ในทางพุทธศาสนานี่เรียกว่าความทุกข์ทั้งนั้นนะครับ ไอ้ความรู้สึกที่อยากผลักออกเนี่ยถือว่า มันเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกใช่ไหม และไอ้ความรู้สึกที่อยากเอาเข้าความสุขความต้องการความอยากได้หรือความที่แบบสมหวังในสิ่งที่ตัวเองต้องการคิดเนี่ยความรู้สึกที่เอาเข้าเนี่ยเขาก็เรียกว่ากิเลส เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะทำให้เราเนี่ยพอได้แล้วก็อยากได้อีกเอ้าแต่ตอนเนี้ย ผมจะล้างหูแล้วผมเอาน้ำยาไปไว้ตรงนู้นนะ พอทุกทีพอใช้เสร็จก็จะไปวางด้านนู้นไง พอไอ้ตรงนู้นไปแล้ว มันเป็นอ่างสระผม <laughs> ผมก็จะไปวางแล้วผมก็นึกว่าผมเสร็จแล้ว ข้างนี้ไม่มีขี้หูแล้วนะครับที่แซะออกไปนี่ก็หมดแล้วนะ โอ้โหวันนี้ถือว่าคุ้มเลยเนี่ยแคะหูสองข้างแต่ว่าได้เงินเท่าเดิมนะครับแต่งานน้อยลงนะ ก็ จะพูดเรื่องอะไรอีกแล้วเนี่ย ความสุขความทุกข์ไปแล้วนะ อย่าลืมนะครับความสุขนี่ก็คือความรู้สึกที่เราอยากเอาเข้าตัวเอาเข้าใส่ตัวอยู่ตลอดเวลา เท่าไหร่ก็ไม่พอครับความสุขเนี่ยให้ประเดประดังมาก็จริงๆแล้ว ถ้าอยากให้รู้ว่าสุขล้นสุขท่วมท้นยังไงก็ต้องถาม ขออนุญาตนะครับคนที่นอนเป็นผักอยู่ในโรงพยาบาลตอนนี้นะเขานอนมานานแล้วเพราะว่าข่าวล่าสุดที่ออกมาคือว่าเขาสุขสมมากไปหน่อยครับ เพราะว่าวันนั้นเขาบังเอิญที่เขาจัดปาร์ตี้กับเพื่อนสนิทสนิทสนิทกันมาก10 กว่าคนนะครับ เวียนเทียนกันอยู่นั่นนะครับจนแบบความสุขมันล้นทะลักแล้วก็ แน่นิ่งไปเลยครับนั่นจบเกมไปเลยครับอันนั้นก็สุขจนล้นครับอันนั้นก็ไม่ดีนะครับ สุขจนตัวเองตอนนี้ก็ไม่สมบูรณ์ไม่ได้สตินอนเป็นผักอยู่อย่างนั้นไป ตอนนี้ความทุกข์ก็คือความรู้สึกที่เราอยากผลักออกเนี่ยครับต้องระวังกันนิดนึง จริงๆเรื่องหลายๆเรื่องที่ผมเล่านี่ไม่ต้องเชื่อก็ได้นะครับเพราะว่าผมมาโม้ ผมไม่มีหลักฐานไม่มีอะไรยืนยันเนี่ยโอ้โหขี้หูหลุดออกมาแล้วเห็นไหมเห็นไหม อันนี้น้อยเนี่ยเดี๋ยวผมจะเคาะออกนะครับและเห็นไหมว่าข้างในน้ำยามันเข้าไปละลายได้หมดอ่ะ อุ๊ยจะจาม <coughs> อุ๊ยตายขอโทษเจ้า ตอนนี้เรามาต่อเอ้า เราจะมาปั่นหูต่อนะเราปั่นหูต่อ ยังไง พูดถึงเรื่องพอนินทาคนอื่นทีไรนะเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย ใช่ใช่ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปใช่ไหม ตอนนี้อากาศเชียงรายเราก็เย็นนิดนึง ไม่หนาวนะครับเย็นแต่ว่าคนที่อื่นมาก็บอกว่าหนาว แต่สำหรับผมมันเย็นเฉยๆอะ จริงๆเนี่ย ผมเคยปรึกษากับผู้หลักผู้ใหญ่อะว่า เอ๊ะเราเอาเงินงบประมาณที่มันมีเนี่ย ที่มันเหลือปีต่อปีแล้วไม่ต้องรีบใช้สะสมต้อมต้อมต้อมกันไว้เนี่ยต้อมต้อมเอาเก็บรวบรวมไว้แต่ละปีที่มันเหลือที่แบบ100 ล้าน500 ล้านหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วเก็บไปใช้สมทบปีต่อไปแล้วก็ทำโครงการใหญ่ๆเลยแม่เขาบอกไม่ได้หรอกมันต้องส่งคืน นี่ก็เลยเป็นเหตุให้อะครับ ทุกพื้นที่อะครับมันก็จะรีบทำกันก่อนจะปิดงบประมาณของปีอะนึกออกไหม พอจะปิดเดือนตุลานี่เดือน6เดือน7นี่นะไม่ว่าเทศบาลอบจ.ทั่วประเทศนะครับก็จะเร่งที่จะใช้งบไปตัวนู้นปันงบไปตัวนี้แล้วก็ แทงล่วงหน้าเลยว่าจะทำอะไรกันมั่ง อย่างเชียงรายนี่อบจ.ก็ ตอนนี้พูดกันตรงๆเลยนะ ทั้งที่ตัวนายกเองแกก็มาจากครอบครัวที่รับเหมาก่อสร้าง แต่แกก็ ทำงานตรงนู้นทำงานตรงนี้แต่ก็ ไม่ได้จะที่จะสามารถพัฒนา ผมจะใช้คำว่าอะไรเดีย เชียงรายเนี่ยมันเป็นเมืองที่มีรายได้สองทางทางแรกนี่คือภาคเกษตรกรภาคเกษตรกรเนี่ยทำรายได้มหาศาลนะครับเพราะว่า นอกจากปลูกผักกินปลูกข้าวแล้วก็ยังส่งออกไปขายทั่วประเทศ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือ การท่องเที่ยว เราเขาเรียกว่า รายได้จากงานบริการในการท่องเที่ยว ซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะเป็นอีกรายได้หนึ่งแล้วก็ เราก็เลยเอ๊ะถ้าเกิดเรา ทำอย่างเงี้ยเราเอางบประมาณพวกเนี้ยมาจัดแล้วก็ทำอะไร ทำแบบให้มันเหมือนเป็นเทศกาลหรืองานหรืออะไรก็คือเรามีธรรมชาติสวยแล้วใช่ไหมแต่เราจะทำยังไงให้คนเนี่ย มันนอนเที่ยว 3-4 คืนไม่ใช่อ่ะมาเช้าเสร็จปุ๊บเที่ยวจนทั่วทุกที่ในจังหวัดเชียงรายเลยคือจริงๆนะจังหวัดเชียงรายอ่ะ มันเที่ยวได้ทั่วจริงๆนะวันเดียวจบเลยอ่ะ พอจบปุ๊บเขานั่งรถตีไปเชียงใหม่จบเลยโอ้โหแบบ ผมอึ้งเลยอ่ะ แล้วก็อีทัวร์เชียงรายเนี่ยก็เป็นไรก็ไม่รู้ทำแข่งกันอยู่นั่นน่ะแข่งกันชิบหายก็มีอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าอีหอการค้าหรือการท่องเที่ยวหรือว่าอีมีสมาคมพวกเนี้ย เขาไปให้นโยบายหรือวิธีการยังไงอ่ะเพราะผมดูแล้วไอ้ความรู้สึกรวมเป็นหนึ่งเดียวเนี่ย ในการทำธุรกิจหรือว่า ผู้ประกอบการเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเนี่ยผมดูมันยังไม่เป็นหนึ่งอ่ะแล้วก็ กรปอบกับ หน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงเนี่ยการท่องเที่ยวเชียงรายหรือว่าอะไรกระทรวงที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะ มัน เขาไม่ใช่คนเชียงรายอะครับ แล้วก็ นอกจากไม่ใช่คนเชียงรายแล้วผมก็ไม่รู้ว่าความรู้ความสามารถเนี่ย เขามีขีดจำกัดแค่ไหนอะแต่ว่า ดูจากการทำงานแล้วผมก็ดูว่าเขาเหมือนแบบ คุณเข้าใจถ้าคนที่เคย ทำงานราชการแล้วลาออกเนี่ยพวกนี้เขาจะเข้าใจเลยว่าเขาอยู่ในระบบไม่ได้อะครับ คือคนที่เก่งแล้วข้ามหน้าข้ามตาเนี่ยมันไม่ได้ดีกันสักคนเลยนะครับ ผมเห็นชิบหายกันหมด ต้องตามน้ำมีเส้นมีคนหนุนหลังมีคน support แล้วก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเอามาพูดเชียงรายบ้านผมดีกว่าตอนนี้โครงการหนึ่งที่เชียงรายจะทำก็คือ สร้างอะคาเดมี่ศูนย์วอลเลย์บอล โดยที่จะปั้นเด็กเชียงรายเนี่ยขึ้นมา ตอนนี้ก็จะเอาอาคารที่ อาคารเก่าที่ใช้กับงานแสดงโชว์สินค้าเนี่ย เปลี่ยนมาเป็นโรงยิมที่จะใช้ฝึกซ้อม ไม่ว่าจะเป็นตะกร้อบาสหรือว่าวอลเลย์บอล แล้วก็จะทำอะคาเดมี่พวกนี้ขึ้นมา ขณะเดียวกันก็จะต้องสร้างหอพักนักกีฬา หาเงินหาที่เรียนหา สโมสรให้เล่น คือทำเป็นกิจจลักษณะเลยสาเหตุเดียวมาจากที่ว่า ในช่วง 30 ปีมานี้นะครับ ในทีมชาติเนี่ยมันจะต้องมีนักกีฬาเชียงรายหลุดไปคนสองคนนะครับ ไม่เป็นวอลเลย์บอลชายหาดก็เป็นวอลเลย์บอลผู้หญิงที่เล่นในร่มเนี่ย แล้วตอนนี้เรามีทั้งวอลเลย์บอลชายหาดและวอลเลย์บอลหญิงในร่มเนี่ยที่เราติดทีมชาติกันทั้งสองฝั่ง นี่ยังไม่รวมเยาวชน 21 ปี 19 ปีที่เรายังมีเด็กเชียงรายติดอยู่อีกนะครับ นั้นเด็กเชียงรายเนี่ยเหมือนเด็กปั้นยังไงก็ไม่รู้อะ ตั้งแต่ปริมอินทวงศ์ปราณี แล้วก็ โสรยา แล้วก็อีกคนที่วอลเลย์บอลชายหาด ที่ชื่ออะไรนะ โอ้ผมลืมชื่อไปได้ไงรู้ มันจำได้ติดตาอยู่ครั้งหนึ่งที่แกแต่งตัวชุดบิกินี่ลงเล่นแล้วแบบเซ็กซี่มากอ่ะ เพราะวันนั้นชุดไปตรงกันแล้วแกก็แต่งอย่างนั้น แล้ววันนั้นชนะแล้วก็ได้เหรียญทองเอเชียนเกมด้วย เท่มากเลยอ่ะ แต่ได้ลืมชื่อแกไปเฉยเลยว่ะ ใช่ลืมจริงๆด้วย ดูนี่ เห็นไหม ตอนนี้เราก็สะอาดสบายแล้วนะครับ เที่ยวหน้าจะมีเรื่องอะไรมาโม้กันอีกเนี่ยไม่มีเรื่องโม้ละ ผมว่าไปดีกว่าจบ ก็ลากันเท่านี้นะครับ ใครอยากจะช่วย ออมค่ากาแฟค่านมค่าขนมค่าข้าวมันไก่5 บาท 10 บาทโอนมาได้เลยนะครับ ธนาคาร UOB 761-132-045-4 ครับ บ๊ายบาย